อ๋อถามเผื่อว่าถ้าลูกค้ากินแล้วนอนไม่หลับจะตอบลูกค้ายังไงดี
อ๋อกรณีนอนไม่หลับอ่ะครับผม
โอเคโอเคเอางี้ในกรณีที่คนนอนปกตินอนหลับปกตินะถามว่าเราแนะนำให้ทานไหมแนะนำนะการที่คนเรานอนปกติไม่ได้แปลว่าคุณภาพการนอนเราดีเยี่ยมนะแต่เราอะแนะนำว่าคนที่อาจจะนอนรู้สึกว่าตัวเองนอนหลับปกติอะค่ะเราอยากแนะนำให้ลองกินถูกไหมคะเพื่อให้แบบคุณภาพการนอนดียิ่งขึ้นแล้วในกลุ่มคนที่ทานแล้วนอนไม่หลับนั้นแปลว่าคือ concern ไว้เลยนะว่า1เขาต้องเป็นคนที่มีปัญหานอนไม่หลับอยู่แล้วเป็นปกติถูกไหมคะและต้องเป็นคนที่อาจจะกำลังที่กินพวกกลุ่มยานอนหลับที่โดนสั่งจ่ายโดยคุณหมอมาอยู่แล้วเพราะว่าคนที่นอนหลับปกติต่อให้ไม่กิน BLE เขาก็นอนหลับถ้ากิน BLE เขาก็นอนหลับฉะนั้นคนที่มาถามว่าทำไมกินแล้วนอนไม่หลับแปลว่าเขาเป็นโรคนอนไม่หลับถูกไหมคะซึ่งคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่เคย take ยานอนหลับเลยแต่ฉันพยายามนอนด้วยตัวเองมาตลอดแต่ก็คือนอนไม่หลับหรือกลุ่มคนที่ take ยานอนหลับโดยคุณหมอมาตลอดแต่ว่าเอ้ยอยากเลิกกินแล้วแล้วแบบมากิน BLE ดีกว่าฉะนั้นคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าทาน BLE แล้วไม่เห็นผลจะแนะนำยังไง1เลยนะคะลอง loading dose สัก2ซองก่อนนอนสำหรับกลุ่มคนที่ไม่เคยทานยานอนหลับเลยนะลอง loading dose แล้วแบบสัก2ซองก่อนนอนก็ได้ค่ะแล้วดูว่าเฮ้ยร้อยทั้งร้อยยังไงมันก็หลับดีขึ้นคือถึงแม้ว่าการหลับมันอาจจะไม่ได้ปกติในครั้งแรกที่ทานแบบอุ้ยตื่นมาแล้วแบบหลับ8ชั่วโมงยาวแต่อย่างน้อยเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าการทานในครั้งแรกเขาใน loading dose อะค่ะมันก็จะสามารถช่วยให้เขาอาจจะหลับง่ายขึ้นเขาอาจจะตื่นมาแล้วเขารู้สึกไม่งัวเงียถูกไหมคะแต่เคสที่2คือกลุ่มคนที่นอนไม่หลับแล้วทานยานอนหลับอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยฉันทาน BLE แล้วไม่เห็นผลเลยงั้นเปลี่ยนใหม่ ลดโดสยานอนหลับเหมือนที่เคยบอกเลยแล้วเพิ่ม BLE เข้าไป1ซองแล้วลองทานเขาจะค่อยๆเห็นผลมากยิ่งขึ้นแล้วหลังจากนั้นคือให้เขาค่อยๆลดโดสยานอนหลับลงลดลงเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะแล้วก็เหลือแต่ BLE ในที่สุดเขาก็อาจจะสามารถเห็นผลได้ดีขึ้นค่ะเพราะถ้าเกิดคำถามนี้ขึ้นมาแน่นอนว่าคนนี้ต้องเป็นคนที่นอนไม่หลับอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเป็นกลุ่มคนนอนไม่หลับที่เทคยาหรือไม่เทคยาแค่นั้นเอง